ก็ แต่ว่าผู้ติดตามหนูได้เร็วอยู่เพราะว่าหนูหนูเป็นพรีเมียมหนูไม่ต้องดูวิดีโอไง แล้วทีนี้พอ พอบุคลิกหน้าตาหนูมันมันนี่ไงเขาก็มาดันไลค์ มาดันไลค์แล้วก็ หนูไลฟ์สิบยี่สิบนาทีก็มีคนดูเป็นห้าหกพันแล้ว อันนี้ถ้าหนู on ไว้ on ทั้งวันอย่างเงี้ยทิ้งไว้เลยไปตลาดอย่างเงี้ยหนูได้นู่นน่ะสามสามสี่หมื่นนู่นน่ะวิวหนูแต่ว่าหนูไม่ทำเฉย แต่ตอนนี้เริ่มทำแล้วเพราะว่า เพราะว่าคลิปคลิป ผู้ติดตามเขาเขาจะตามหาแต่ผู้ติดตามว่าเขาเขาจะให้ผ่านกฎไงคะ เขาเขาจะหาผู้ติดตามเพื่อให้ผ่านกฎไงแล้วทีนี้เขาก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปดูไปดูคลิปไงคะเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายพรีเมียมถ้าถ้าไปติดตามทางทาง Shorts ทางอย่างอื่นอ่ะเขาต้องเสียเวลาดูวิดีโอไงคะ ดูดูโฆษณาไงคะแต่ว่ามาตามทางไลฟ์มันไม่ต้องดูโฆษณาไงใครที่ on ไว้เลยอ่ะ
Oh God!
จ้ะ บอพี่บอ นี่ไงนี่ไงบอสไง
Ah.
พี่ก็เข้ามาชมผมหน้าม้า <chuckles> เหมือนกันน่ารักดี ค่ะ ใครๆเขามาชมผมหน้าม้าหนูค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ตั้งเป็น ตั้งอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเป็นพรีเมียมคือใครอยากใครอยากเข้ามาดูคือเสียตังค์ดูไงคะ พวกวิดีโอพวกพวกที่ว่าหนูทำไฮไลท์หรืออะไรเงี้ยเขาเขาก็ให้จะให้ตั้งเป็น เป็นพรีเมียมพรีเมียมคือใครที่ไม่จ่ายพรีเมียมอ่ะก็ไม่ได้ดูใครที่ไม่จ่ายเป็นรายเดือนอ่ะรายเดือนอ่าอ่าสมาชิกของพรีเมียมของ YouTube อ่ะก็ไม่ต้องดูอย่างเงี้ยเขาเขาจะให้ตั้งแต่ว่าหนูไม่ไม่ไม่ทำไงเพราะว่าผู้ติดตามหนูยังน้อยอยู่ไงแล้วก็หนูยังไม่ดังไง
What? Mom,
เดี๋ยวพี่บอย
Mom,
ได้ได้ดิ Did you see?
Dad, Dad, hit back.
Yeah.
It's it.
เนี่ยอ่าทีนี้หนูก็โดนด่าเยอะแหละเด็กน้อยเด็กน้อยเขาก็
Caca.
เออไม่เห็นสวยเลยอะไรเงี้ยทีนี้ หนูก็เลยว่าเขาอ่ะมาดูเขามาดูหน้าตาส่วนมาก ส่วนมากเอ่อแต่ก่อนหนูก็ เห็นเขาใส่สายเดี่ยวเนาะเขาไลฟ์อย่างเงี้ย มัน เออผู้ติดตามเยอะมากคนดูเยอะมากแต่ว่าหนูก็ไม่ทำเพราะว่าที่นี่มันหนาว <chuckles> หนาว ขั้นแรกที่ที่จะทำ YouTube ก็มันก็มันก็ต้องมีบุคลิกเป็นของตัวเองก่อนไงคะขั้นแรก ใครๆก็เข้ามาทำของ Facebook เหมือนกัน Facebook หนูเขาก็มาทำเข้าก็ก็เข้ามาชมหน้าม้าหนูเหมือนกัน <chuckles> หนูก็ผ่าน Facebook แล้วนะคะแต่ว่าหนูไม่ทำ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใช้เวลา ใช้เวลา ดู ดูไอ้คลิปเกิน ขนาด ขนาดหนูจ่ายรายเดือนยี่สิบเก้าดอลลาร์หนูนะ หนูต้องยังไปนั่งดู ดูโฆษณาเพื่อนอีก หนูก็เลยว่า เออ ไม่เอาอันนั้น อันนั้นจ่ายแล้วไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรเลย แต่ของยูทูบ ยูทูบอะจ่ายแล้วมันได้สิทธิพิเศษเยอะไงคะ หนูก็เลยเลิกเล่นของ ของเฟซ แต่ว่าของเฟซอะ ตั้งค่าแล้วเหรียญมัน มันขึ้นเลยเนาะ มันไม่ต้องมา มาเปิดวิดีโอเข้าอะไร อ่า อันนี้ยุ่งยากอีกไง อันนี้ทำคลิปไปปุ๊บ เราก็ต้องไปดู ดูตรงสตูดิโอ เปิดโฆษณาเข้าอะไรเข้าอีก มัน มันเสียเวลาตรงนี้ไงคะ แล้วก็ต้องทำปก <chuckles> ทำปก ทำปกนี่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ ปกอะ เพราะว่าเขาจะให้คะแนนทำปกด้วย ก่อนที่หนูจะผ่านเขาก็จะบอกว่า อ่า ต้องทำปกอย่างงี้ ๆ เขาก็โชว์ เขาก็ทำ เป็นตัวอย่างให้นะว่า ว่าปกเราอะไปอยู่รวมกันกับเพื่อน ๆ แล้วของเราจะเด่นไหม อะไรเงี้ย เขาก็จะบอกเราว่าทำปกอย่างงั้นอย่างงี้นะ ไม่งั้น ถ้า อ่า มัน มันมีอยู่นะคะ หนู หนูไปดูหลายคนเนาะ เพราะว่าผู้ติดตามเขา สองพัน เองนะ แต่ แต่ยอดเขาสูงสุดก็แค่ สองสามแสน เองนะ แต่ว่าเขาผ่านนะ เพราะว่าเขา เหมือนเขา คอนเทนต์เขาไม่เหมือนใคร แล้วก็ ทำเสร็จเขาก็ทำปกเลย เขาทำอะไรเรียบร้อย แล้วก็เป็นคลิปของเขาเองเลย อย่างเงี้ย เขาก็เลยผ่าน ไม่จำเป็นว่าต้อง ต้องผู้ติดตามเยอะนะคะ
Ma, what dog?
มันอยู่ที่คอนเทนต์ ฮะ
Ma, what dog?
Yeah แต่ว่าผ่านแล้วคุณผ่านคุณที่มีผู้ติดตามน้อย
Ma, ma,
<chuckles> คุณต้องทำ
ma, go, where go?
Yeah Dog there there around there
Ah.
there แต่ผู้ติดตาม ขนาดหนูผู้ติดตามแค่นี้ยังไม่ค่อยมีคนดูคลิปเลย <chuckles> เขามา